วาสนาพาทัวร์ วันนี้รายการวาสนาพาทัวร์ของเราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมไร่หอมดอกเหงื่อกันนะคะ พวกเราเลือกเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์เพราะเป็นสถานที่เที่ยวที่อยู่ใกล้ๆตัวเมืองทุ่งสง เดินทางสะดวกไม่ไกลมากค่ะ
ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ไร่หอมดอกเหงื่อค่ะ
อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ไร่หอมดอกเหงื่อ ดอกเหงื่อของคนผืนดิน ไร่หอมดอกเหงื่อ เป็นไร่เกษตรอินทรีย์เชิงท่องเที่ยว ซึ่งลุงเรียกมันว่าสวนสมรม สวนสมรมก็คือสวนที่ปลูกพืชผักผลไม้หลากหลายชนิด ผสมผสานไปด้วยกัน ซึ่งแนวคิดนี้ได้มาจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภายในสวนสมรมของลุง ประกอบไปด้วยพืชผักผลไม้มากกว่า สามสิบ ชนิด เช่น เมลอน มัลเบอร์รี่ ทุเรียน ส้มโอ มะเขือเทศ ฝรั่ง เสาวรส กล้วยหอมทอง กาแฟสด มีทั้งชนิดที่ปลูกในโรงเรือน และชนิดที่ปลูกกลางแจ้ง และลุงยังเลี้ยงกบเสริมไปด้วยนะคะ สมกับชื่อสวนสมรมจริงๆค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับลุงเจ้าของไร่แล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคุณลุงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ให้คุณลุงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ๋อผมอ่าชื่อมงคลมีมีคล้ายชื่อเล่นชื่อหนุ่ยอ่าทำไร่หอมดอกดอกเหงื่ออยู่
ค่ะ อยากทราบว่าทำไมถึงได้ชื่อตั้งชื่อว่าไร่หอมดอกเหงื่อคะมีที่มายังไงคะลุง
อันนี้ต้องอ้างอิงว่าเห็น อ่าในหลวงรอรอเก้า อ่าทรง ทรงงานการเกษตรเหนื่อยๆ แล้วไปเห็นจุดหนึ่งจุดที่ว่าทุกคนก็เห็นเหงื่อของพระองค์ แต่ย้อยลงที่ปลายจมูก
ค่ะ
เลยคิดคิดแล้วว่า ต้องทำงานหนักและก็เหนื่อย เลยเอามาใช้ชื่อว่าไร่หอมดอกเหงื่อหมายถึงว่า ทำได้จนเหงื่อออกไหลย้อยแต่ว่าเหงื่อปกติมันเหม็น แต่เราต้องทำให้มันออกแล้วเราจะมีความสุขกับการทำไร่
แล้วก็ทราบว่ามีเอ่อร้านอาหารด้วยใช่ไหมคะ
อืมตรงนี้ก็ได้ทำร้านขนมจีนขึ้นมาเพื่อบริการ ลูกค้าที่เขามาแวะมาชม ไร่หอม อันนี้ขายเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์แต่ถ้าว่าวันปกติก็มีอาหาร อาหารตามสั่งขาย นะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไร่หอมดอกเหงื่อนี่จะทำพืชผักผลไม้ที่ไม่ใช้สารเคมีทุกชนิด นี่คือจุดของไร่หอมดอกเหงื่อไม่ใช้สารเคมี มันบริมันปลอดภัยต่อผู้ ผู้ทำและก็ผู้บริโภค ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นไร่ที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ร้านอาหารของไร่หอมดอกเหงื่อกันดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ทีเด็ดที่ลูกค้าและนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมไร่หอมดอกเหงื่อแล้วจะพลาดไม่ได้เลยก็คือ ขนมจีนน้ำยาไข่เป็ด บอกได้เลยค่ะว่าอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ นอกจากจะมีขนมจีนไว้คอยบริการลูกค้าและนักท่องเที่ยวแล้ว ทางไร่ก็ยังมีผลิตภัณฑ์และเครื่องดื่มที่แปรรูปจากผลิตผลของไร่อีกด้วยนะคะ
ค่ะนอกจากจะมีขนมจีนนะคะ ไว้คอยบริการ ลูกค้าและนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็จะมีในเรื่องของเครื่องดื่ม แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะ จากไร่หอมดอกเหงื่อนะคะ ที่คุณลุงเนี่ยได้นำมาแปรรูปนะคะ และอีกอย่างที่ไร่เน้นย้ำเลยนะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช้สารเคมีทั้งหมดนะคะ เน้นในการที่ท่องเที่ยวเชิงอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ท่องเที่ยวเชิงอินทรีย์
ค่ะ
อ่าท่านใดสนใจวันหยุดวันพักผ่อนแวะมาที่ไร่หอมดอกเหงื่อได้นะครับ อยู่ที่หมู่ห้าตำบลชะมาย อ่าเส้นทางเข้าที่สะดวกก็เข้าอ่าสายเอเอเชียเนี่ยอ่าไปถ้ามาจากนครทางด้านโน้นก็ไปไปยูเทิร์นที่เลย อ่าห้างโลตัสมานิดหนึ่งแล้วก็เข้ามาทางซอยศูนย์ฮอนด้าศูนย์รถยนต์นะนะประมาณสามกิโลไร่หอมดอกเหงื่อจะอยู่ขวามือครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากนะคะ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวไร่หอมดอกเหงื่อของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ